อยู่บนไหนนอกกันหน่อย นะครับมาหาแต่
ร่วมบุญสังฆทานที่วัดบ้านง้อตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษวันนี้
อยู่ของอำนวยการมีคนมาหาประสบนอก ท่านในขอเรียนเชิญจะเรื่องบุญเนี่ยขอไปนั่งให้เก้าอี้ครับนั่งเก้าอี้จะได้เป็นเศรษฐี
ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมบ้านเราทุกๆคน
นะ นะครับการ ขอขอบขอขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องของเราอยู่ไกลอยู่ไกลทิศเหนือทิศใต้ตะวันตกตะวันออกมาแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญบุญ อาช่วงนี้ยังพอท่านไหนเข้าสู่พิธีการทางศาสนาเนาะผู้ใดมาก็ขอเรียนเชิญเด้อมีข้าวน้ำข้าวปลาข้าวถ้วยแกงถ้วยข้าวหม้อแกงหม้ออาหารหวานข้าวถือมาเป็นกระปุกเป็นกระตาเป็นหม้อขอเรียนเชิญไปทางด้านทิศตะวันออกสาราการประเรียนของเรานะครับวัดเกียรติหมุนเวียนในศาสนาทางวัดจัดให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ย้อนมาเห็นบุญนักกองอำนวยการที่สาวสวยรวยจะมีหัวเผลอ สาวสวยคือคุณแม่นะครับคุณว่าผู้ควบคุมนะในคุณแม่นิตยาไกรรัตน์นะครับควบคุมการแสดงอยู่ตรงนี้แต่ขอเรียนเชิญจะเริ่มบุญในบ้านพวกค่ะจะตุกปัจจัยในกระตุกกระจายในกระเป๋า มาร่วมด้วยช่วยกันในการเพิ่มบุญเติมบุญเสริมบุญน้องกันหน่อยเนาะ แม่ต้องขอขอเรื่องบุญเนี่ยท่านถูกบอกคือเสียงเรียกหน้าคนแต่ขอ นิมนต์มาหน่อยท่านอาจารย์พระครูวัดหนองปลาเข็งนะครับหนองปลาเข็งพระครูพินิจนะ ในขณะก็กักตัวกักอาจารย์พระครูร่วมบริจาคนะครับมาร่วมรองบุญบุญมหาสังฆทาน พระก็ทำได้นะผู้หญิงก็ทำดีแม่ชียิ่งดียิ่งเด่นถ้าร่วมกันทำบุญทำกุศลนะครับอนุโมทนาบุญด้วยเขียนชื่อพระผู้ให้ถือสอบแล้วก็หน่อยวิทยาหนึ่งที สามด่านนะกันหน่อย นะครับร่วมบุญพ่อบุญกันนอกคุณพ่อคุณแม่คุณปีคุณน้องมาเข้ามาแล้วจะเห็นนอกใจกำลังใจไปบอกเกิดในความไม่แน่นอนเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีแต่อาจจะเข้าสู่วิธีการทางศาสนา นะครับตอนนี้กัน นะครับเหลือเวลาอีกยี่สิบนาทีกาซีให้คุณแม่เดี๋ยวก่อนก่อนจะให้ คุณพ่อกับไอ้น้องน้ำตาลของเราใน ในส่วนในการล่ำ อวยพรนอกจากขอ ประชาสัมพันธ์และรายนามผู้ร่วมบริจาคนะครับรายนามผู้ร่วมบริจาคจักน้อยหนึ่งได้คุณพ่อได้ไปให้น้องน้ำตาลครับไปอาจารย์หน่อยพอรับอาจารย์ท่านคนเดียวล่ำเนาะขอเวลาอนุโมทนาบุญคุณพ่อรวมมบุญกันอีกสักนิดหนึ่งหน่อยจักสองนาทีเนาะ คุณพ่ออนันต์แม่สะอาดใจรักอีกสามร้อยบาทครับคุณจรสาระหนึ่งร้อยบาทคุณพอรัตน์เมตตาจิตหนึ่งร้อยบาทคุณแม่ หนูพินใจรักหนึ่งสองร้อยบาทผู้บ่ประสงค์ออกหน้านี่ห้าสิบบาทคุณน้อง น้องข้ามหนึ่งพัน ยี่สิบบาทแม่ถนอมถนอมทรัพย์ยี่สองร้อยบาท ครับผมคุณพิษสมัยคุณพิษสมัยเฉลิมพลนี่สองร้อยบาทคุณสุวิมลบุญส่งยี่สิบบาทคุณบรรเพ็ญพวงสวัสดิ์ที่หนึ่งร้อยบาทคุณศรีสวัสดิ์ศรีลารักษ์ ศรีลาศักดิ์นี่สองร้อยบาทคุณวิไล คุณวิไลหรือมีสายนอกบ้าน ไผ่ล้อมนี่ยี่สิบบาทอาจารย์สมรักทรง อ่า ทรงรักบอกหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่านสื่อผิดต้องขออภัยบ้านหนองโนหมู่สามหนึ่งพันหกสิบเก้าบาทคุณทิพวรรณสิงห์ซอมสองร้อยบาทบ้านโนหมู่แปดเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณพอศรีนวล ที่ทักษาบ้านโนนหนึ่งร้อยบาทคุณอรุณีนามพงศ์หนึ่งร้อยบาทคุณรัตนาปราบวงศาหนึ่งร้อยบาทหมอรับเตรียมไว้เด้อกันหน่อยเด้ออ่านจบนี่ล่ำเลยเด้อ คุณมยุรีทีคำบ้านโนนจานนี่สี่ร้อยสี่สิบบาท
อนุโมทนาบุญกับญาติโยมบ้านเฮาเด้อ
ดาบตำรวจเกียงไกรเนี่ยเกรียงศักดิ์ปานทองหนึ่งร้อยบาทบ้านว่างหมู่ห้านี่เจ็ดร้อยบาท
สังฆทาน ยังไงก็มา ญาติโยมบ้านเราร่วมบุญสังฆทาน
ผู้ช่วยเพชรทองสายหนึ่งร้อยบาทผู้มือสองนำสี่สิบบาทบ้านหนองคำยี่สิบบาทประสบหน้าค่าใจรักหกร้อยบาท
แล้วมากินกี่คน เรามากันกี่คน เราบ้านเรามากี่คนสองคน
นาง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 รมร
มาหลายคนไหม อ้าว
โอ้ยคนเขียนชื่อย่อเนาะ
ฮะ
นางรัชนีนะครับหนึ่งร้อยบาทแม่ประสิทธิ์ใจเรียงสองร้อยบาทบ้านใน
มันลมมันบ่ใส่บ่ ห่วย
หนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยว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 
บ้านหนองค่ำหนึ่งพันบาทนะครับ
เดี๋ยวจัดการให้เด้อเดี๋ยวจัดการให้เด้อ
บน คุณบนหลายพิมพ์ทองสองร้อยบาทเจนเยราราชประเสริฐที่ห้าสิบบาทคุณรุ่งเกียราจันทาหนึ่งร้อยบาทคุณนันทนาไหมทองหนึ่งร้อยบาทวัดพระธาตุสุพรรณหงษ์หนึ่งพันบาทคุณกมลพร ดีเลิศก่อน ศิลาเลิศนอนหนึ่งร้อยบาทพ่อบุญนาคหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ใหญ่นอนจันทร์ หนึ่งพันแปดสิบบาทแม่เข็มทองบุญศรีหนึ่งร้อยบาท นะวัดบ้านข้าวดอแปดร้อยแปดสิบบาทคุณ เออไป สามขอออ่านเลย ทะเบียนรถสามขอออ่านแปดห้าเก้าสองทะเบียนรถสามขอไข่ออ่าน
เอาแม่ เราเล่งใจอยู่
สาธุ โรงทานตำบักหุ่งก็มาได้มื้อนี้